ถ่ายถ่ายแม่ จ้าผานกเค้าบ้านเฮาสวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าวันที่สามสิบเอ็ดเนาะจ้ากะเอาอาหารว่างเนาะอันหน่อไม้เนาะจ้าเอามาให้หมูป่าเนาะที่เป็นท่อนๆมันแก่ๆเนี่ยจ้ะเฮาก็บ่ได้ถิ่มนะจ้ะเอามาให้หมูป่าเนาะ จ้าพี่น้องกินดีอยู่จ้า ช่วงเช้าๆก็ให้จังซี่ไปก่อนก็ได้เด้อจ้าเพราะว่ากันเพิ่นแหกคอกกันเพิ่นดื้อเนาะจ้า กินดีอยู่จ้าพี่น้องมาทางนี้เนาะ กินไหมกินไหม นะ
เรียวเหรอแม่
ไม่ใช่ธรรมดา อ้าว เพิ่นก็มักกินอยู่เด้อจ้าพี่น้อง อืม เอากิน ไปบัดนี้ อย่าจับมันลูกเดี๋ยวมันกระปบใส่แล้วเอาแขนออกไม่ทันมา เอาถ่ายหมูน้อยดิ
เดี๋ยวหนูจะมาสับหญ้าต่อ
อ่ามาดูหมูน้อยก่อน ไอ หมูน้อยเด้อจ้ะก็กำลังสิสองเดือนเนาะพี่น้องแต่ว่าอั่นแม่เพิ่นก็เริ่มมีอาการจ่อยแล้วเพราะว่าให้นมลูกเนาะแล้วก็บ่ค่อยได้เอาหัวอาหารปลาดุกให้เพิ่นกินเนาะจ้ะแต่ถ้าให้เพิ่นกินมันก็สิอ้วนเด้อพี่น้องบ่จ่อยเนาะ แต่ว่าเราก็ตามทุนเราเนาะให้กินแหน่บ่ให้กินแหน่ โอ้พี่หลังเป็นแผลหรือเปล่าน่ะ
ไหนอะ
ดื้ออะ ตัวนั้นน่ะ ดูดีๆอย่าให้กล้องเอียง
โอ้ยเป็นแผล
อืมหลังเป็นแผลเพิ่นดื้อพี่น้อง
บวม
อืมเห็นไหมหรือว่าอะไรติดเฉยๆโอ้หลังเป็นแผลจริง
เป็นหนองเลย
อืมมันดื้อนะ มาจ้ะ อันน่ะเอาห้ำที่อันมาตักเอาบ่อนเด้อจ้ะพี่น้องเอาไปให้ไก่เนาะ อ้าวนี่ต้มบ่อนของผานกเค้าบ้านเฮาเด้อจ้า เป็นอาหารลดต้นทุนของไอ้ ทางผานกเค้าบ้านเฮานะจ้า เบิ่งเพิ่นเห็นกระเปงกระเปงเพิ่นก็สิฮ้องพี่น้อง เฮาก็สิใส่อั่นบ่อนกับห้ำไปนำกันนะจ้าเอาไปให้ไก่เนาะ ถ้ามีข้าวปลายก็ใส่ข้าวปลายถ้าบ่มีก็บ่ใส่ก็ได้เนาะพี่น้อง ไปบัดนี้ แล้วก็สิคนแล้วก็เอาให้ไก่ได้เลยเด้อจ้ะ ก็ประหยัดไปได้อีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะ จ้า คลิปนี้ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวก็สิไปผสมอาหารให้ไก่เนาะจ้า จ้า ถ้าถูกใจจั่งใดก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผานกเค้าบ้านเฮาแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า